สวัสดีครับ วันนี้เจมอยากเอ่อทอดปลา แล้วก็อยากให้ดูต้องทำอะไรเอ่อ
ไหนดูซิปลาปลาอะไรลูก
ต้องทำเอ่อปลาปลาแซลมอน
แซลมอน
แซลมอน
<laughs> โอเค
ตัดก่อน
ทำยังไงก่อน
เอ่อต้องจุบแป้งก่อน เดี๋ยวมันเดี๋ยวน้ำมันกระโดดก็ไป
อือฮึ <laughs>
ไหนกระเด้งกระเด้งกระเด้งกระโดด
Sorry I don't want to laugh เอาใหม่ น้ำมันกระโดด โอเค
กระเด้งกระเด้งกระเด้ง เอามามา
โอเค โอเค มามาพูด เล่นลูก
It's not funny.
อ่ะทำมา มา
It's not funny.
มามาหิวแล้ว
โอเคแป๊บเดียว
อือหือ โอ้ หั่นปลาแล้วก็ไปชุบในแป้งสาลี แป้งธรรมดาที่เราเอาไปทำเค้กใช่ไหม
ใช่
โอเค ชุบชุบชุบไหนดูมือสิ
ล้างมือแล้ว
ล้างแล้วใช่ไหม โอเค แล้วก็เอามาทอด โอเค มามาช่วยนะ
อือฮึ
ขยับเนื้อที่นิดนึง อืม โอ้ย เก่งจังเลยดูหน้าพ่อครัวสิ
อืม
<laughs> หมดละ
วันละ
โอเค ชูชีปลานะคะ ดูเครื่องของเจมส์ทอดปลาก่อน ก็มีอะไรอีกวันนี้มียำวุ้นเส้น
อืม
<laughs> เอาแค่นี้เหรอวันนี้
แค่วันนี้แค่นี้
แค่นี้เหรอ
อืม
แล้วค่อยถ่ายตอนเสร็จอีกเนาะ กลัวน้ำมันกระโดดเนาะ เอาอีกทีซิน้ำมันอะไรนะ
โอเค
กระโดดกระดงกระเด็น
กระเด้งอ่ะมาม่าอืม
<laughs>